เช้านี้เราก็จะมากินร้านดังนะคะ Morning ทุกคน เมื่อคืนนี้นะโค้ชโอก็ได้มาพักที่แถวใกล้ๆกับแก่งคุดคู้นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็คือเช้ามากเลยนะ เจ็ดโมงกว่า โค้ชโอมานอนที่บ้านหมอบิวนะคะ แก่งคุดคู้คือที่นอนดีมาก แอร์เย็นฉ่ำมี Wi-Fi นะ เครื่องทำน้ำอุ่นนะคะ เผื่อใครมาเที่ยวเชียงคานแล้วอยากจะมานอนเนาะ แนะนำเนาะ แนะนำไปเลยละกันนะคะ แล้วก็ได้เจอหมอบิวเมื่อวานด้วย น่ารักมาก เดี๋ยวเราจะไปดูว่าเอพระอาทิตย์จะขึ้นตอนไหนนะคะ เราจะไปเที่ยวนะคะ แก่งคุดคู้แบบศูนย์กิโลเมตรนะคะ ก็คือเป็นจุด จุดสุดสุดแดนนะคะ เขตสยาม แล้วก็ไปดูริมน้ำโขงกันค่ะเช้านี้ไป
จากที่พักของเรานะคะ ขับรถไปแก่งคุดคู้ก็ไม่ไกลเลยนะ แค่สองนาทีนะ แป๊บเดียวก็ถึงแล้วค่ะ เข้ามานะคะ ก็จะมีหุ่นปั้นนะคะ ผีตาโขนนะคะ แล้วก็เหมือนกับมีการแสดงภาพแนะนำอาหารสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ ที่เชียงคานนะคะ เราก็จะเดินไปที่ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะคะ ที่นี่ก็จะมีป้ายใหญ่เลยแก่งคุดคู้
ว้าว ยังเห็นหมอกอยู่เลยนะคะ นี่คือแม่น้ำโขงนะคะ ด้านหน้า ข้ามไปก็จะเป็นฝั่งลาวแล้วนะคะ ตรงนี้นะคะก็จะมีบริการเรือข้ามฟากนะคะ ไปเที่ยว ว้าว บนยอดเขานะคะ บนนู้นยังมีหมอกอยู่เลย ริมโขงนะคะ สวยมาก อืม ตอนนี้นะคะ เจ็ดโมงกว่า อากาศก็ประมาณ ยี่สิบสี่ องศา
ไหนๆบรรยากาศดีๆแล้วนะ ก็เก็บภาพตัวเองนะคะ กับวิวสักหน่อยเนาะ โอ้โห มันฟินนะ ก็อยากให้เพื่อนๆมาอยู่ตรงนี้ด้วยกันนะคะ ได้มาดูหมอกยามเช้า มารอพระอาทิตย์ขึ้นนะคะ ได้เห็นวิถีธรรมชาตินี่ก็แบบสุดๆแล้วนะ ตรงนี้เขาก็จะมีทางเดินนะคะ ยื่นออกไปนะ ให้เราได้เก็บภาพด้วยนะคะ เขาทำไว้อย่างดีเลย เป็นระเบียงเลยด้วยซ้ำนะคะ
โอเค มาถึงแล้วนะคะ เช้านี้เราก็จะมากินร้านดังนะคะ ที่เชียงคานคือร้านป้าหวานนะคะ ข้าวปุ้นน้ำแจ่ว เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่ามีเมนูอะไรน่ากินบ้าง มาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาไม่ถึงเชียงคานนะ นี่นะคะ ก็จะมีข้างในนะคะ น่ากินมาก
ปรุงเสร็จแล้วก็มาค่ะ มาแซ่บกันเด้อพี่น้อง มาค่ะชิมกันเลยนะคะ ดูสิว่าที่เราปรุงไปจะเป็นยังไงบ้าง อื้อหือ อื้อหือ ได้อยู่นะเนี่ย ลักษณะนะคะที่เป็นน้ำแจ่วก็คือเหมือนกับว่าเขาเป็นพริกกะเหรี่ยงนะ แล้วเขาก็ทุบๆๆแล้วก็ใส่เป็นพริกสดนะคะ มันก็จะเหมือนกับเราอ่ะกินเส้นขนมจีนนะคะ อยู่ในน้ำต้มยำนะ ก็จริงแซ่บ
ขนมจีนกับน้ำต้มยำอ่ะ
ก็ได้นะคะ คือแบบ โอเคเลย คือถูกปากถูกใจนะ แต่ที่นี่เขานิยมมากินกันนะคะ เพื่อที่จะเป็นอาหารเช้านะ กินแซ่บเลยจ้าอ่ะส่วนทางนี้นะคะ ก็ไม่แพ้กันเลยนะคะ ก็ก้มหน้าก้มตากินนะคะ ปรุงอย่างแซ่บเลยนะจ๊ะ เอามาลองนะคะ ที่นี่เขาก็จะใช้พริกกะเหรี่ยงนะคะ ควักจิ้มกับกะปินะคะ แล้วก็กินกันเลย แต่โค้ชโอไม่ไหวนะ กัดกรอบนะคะ อื้อหือ ต้องรีบผักตามเลย ท่าทางจะแซ่บ แต่ก็แบบแซ่บจริงดูจากสีหน้าได้เลยเราก็ไม่ได้ไปไหนกันไกลเลยนะคะ ขับรถเลยมา ห้าถึงหก กิโลเมตรนะคะ ก็ขึ้นมาไหว้พระนะคะ สักการะรอยพระพุทธบาทนะคะ ที่วัดพระพุทธบาทภูควายเงินนะคะ ทางขึ้นนะคะ ก็ลาดชันแล้วก็โค้งมากๆเลยนะคะ ที่นี่แต่พอขึ้นมาก็แบบชื่นอกชื่นใจเหมือนขึ้นสวรรค์เลยค่ะทุกคน คือสวยมากๆ แล้ววันนี้อากาศก็ดีด้วยนะคะ เมฆก็สวยด้วยนี่นะคะ รอยพระพุทธบาทนะคะ ข้างในก็สวยมากเลยนะคะ ในโบสถ์ แล้วก็พอดูนะคะ ท้องฟ้าก็สุดยอดเอาฤกษ์เอาชัยมาตีระฆังกันนะคะ
เอาฤกษ์เอาชัยซะหน่อยนะคะ
ให้ชีวิตก้องกังวานนะคะ ก็ถืออนุโมทนาสาธุบุญกับทุกคนด้วยนะคะ คือทริปนี้ก็ทั้งกินทั้งเที่ยวแคมปิ้งนะคะ แล้วก็แวะไหว้พระนะคะ ก็ขอให้ทุกคนนะคะ ได้รับผลบุญกุศลไปพร้อมกับโค้ชโอเลยนะคะ เวลาที่ทำบุญเสร็จแล้วนะคะ หน้าตานะคะ ก็จะเบิกบานอิ่มบุญ สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะคะ ใครที่มีที่แนะนำที่เที่ยวที่ไหนอย่าลืมนะคะ คอมเมนต์มาบอกกันบ้างนะจ๊ะ ไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็กลับไปนะคะ เช็คเอาท์ที่โรงแรมนะ แล้วก็เดินทางออกจากจังหวัดเลยนะคะ ส่วนค่ำคืนนี้นะคะ เราจะไปต่อกันที่ไหนนะคะ อ่ะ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  อันนี้นะคะ ทุกคนก็ต้องติดตามนะคะ ในคลิปถัดไป Day ห้า อี พี สอง นะคะ ว่าโค้ชโอเนี่ยจะไปค่ำไหนนอนนั่นที่ไหนนะคะ แล้วก็ยังไม่รู้เลยว่า เอ๊ะ จะขับรถไปยาวอีกกี่กิโลนะคะ เดี๋ยวไปลุ้นกันนะคะ ว่าจะได้ที่พักไหมที่ไหนนะคะ เพราะว่าไม่ได้จองไว้เลยนะคะ เป็นทริปแบบเงินเต็มเป๋าน้ำมันเต็มถังจริงๆนะคะ แล้วก็ไปลุ้นเอานะคะ แล้วก็ไปดูเอานะคะ ก็เจอกันคลิปถัดไปละกันจ้า ถือโอกาสบ๊ายบายทุกคนเลยนะ See you.